โอ้คือใส่ที่คักแท้หัวหน้า
โอ้ยใส่โลดมันหลังสุดท้ายแล้ว
เบิดแล้วแม่นบ่
มาแล้ว
ไปไปเบิ่งไอ้นนท์กับพ่อใหญ่ก่อนว่าแล้วหรือยังแล้วหรือบ่ไอ้นนท์
บ่เหลือซ้ำนี่ละร้อยหลังน่ะ
โอ้ยคักแน่อยู่พ่อใหญ่ไปทางใดแล้วนี่
พุ่นละทั้งหนากันพุ่นละ
ขึ้นไปเทิงพุ่นละติ
เออ
ท่านไปถ่ายอยู่เถียงกันเด้อแล้วเด้นี่สิบหลังหนึง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกคืนนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนอนคืนกินข้าวทงครับพี่น้อง
ไปเลยไหมเนี่ยพ่อใหญ่ไปอ่ะไปนอนไปละเด้
ฮะ ไปแล้วบ่ไปแล้วก็ไปไป
เออ
ถ่าน้ำแน่ถ่าน้ำแน่ไปแล้วพ่อใหญ่ไปก้อนแล้วบ่
บ่
ที่หันแล้วติ <laughs> มองเขาแรงนี่พากันเสียบเงี้ยห่วงไว้ข้างห้วยนี่ประมาณ ร้อยกว่าหลังนี่แหละครับพี่น้องมาค่ำๆใส่เบ็ดเกือบบ่แล้ว แผนการขึ้นนี่ก็ว่าสิล่อเบ็ดกันจักรอบสองรอบครับพี่น้องพอได้เห็น พอได้เห็นแนวกิน <laughs> ไปเฮ็ดกินแลง จังสิมา รุ่นอีกเที่ยมื้ออื่นเช้า หลังจากที่บ่ได้ บ่ได้มาหากิน <laughs> โดน กับแม่บ้านผม เดี๋ยวตามไปเบิ่งน้ำกันไงพี่น้องว่าคืนนี้ <laughs> สิมานบ่ แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่าห้วยนี่มีบักหอยปังพร้อมเด้ ถ้าปลาบ่มานก็สิ เบิ่งบักหอยปังหมู่นั่นล่ะครับพี่น้อง จังใดจังนี่นนท์คือจัง <laughs> บ่ฮอดหม่องลงจักเที่ยแท้
ถามผัวไงอยู่นี่
ลงบ่เยอะนี่
เราพามาในบุญ อยากพาพอไปไงพามาหลงให้อยู่
<laughs> พามาลงแล้ว
ว่าอันร้อย
ผมสิ มายามที่พานนท์กับพ่อใหญ่ใส่ก่อนก่อนครับพี่น้องเพราะว่าผมก็ไม่บ้านใส่แค่สิบหลังหนึ่ง <laughs> ก็เลยสิ อาศัยน้ำเพิ่นละเห็นบักหอยปังก็สิ ลำบักหอยปังหมู่นั่นแหล้วเนาะ
นวดสิ ไม่ฟัง
หึ นี่ <laughs> ว่ามันตักเอาปลาบ่แม่นตัวนี้
หอยปัง
โอ้
หอยปรังหอยปรัง
อืม บักหอยปังนี่ <laughs> ของแซ่บ
มันยางครับคุณนั่น
ไปจั่งใดนี่ ไปพุ่นบ่ ไป มุดไปกันครับพี่น้อง
ไม่ใช่บอกว่ายุ่ง หยุดเลย
ผมว่าบักหอยปังนี่ครับพี่น้องนี่ นี่โอ้ยแม่นอีหลี
เงินไป
แต่เก่ามันอยู่เป็นคูเด้อครับพี่น้องหอยปัง
สิ่งสิ่งดีอะ
เอา
ลองชิมเบิ่งกันนะ
ยัง
งู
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 งูงูงูเออ อย่าไปยุ่งกับมันถ้ามันเป็นปลาเอานี่เก็บหอยปังไว้แน่นี่
งู
เอานี่
อุ้ย
เงี้ยหัวกระลอนอยู่ไว้ยังนี่ โอ้ย แต่เก่าเงี้ยหัวมันสิบ่ค่อยหลอนปานใดครับพี่น้องถ้าบ่ถือปลา โอ้ ห่วยก็นานดีนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง นี่ตัวแรกเป็น เออเป็นปลากดนี่ปรากฏว่าเป็นปลากดนี่ ครับปดเนี่ย <laughs> บ่แห้วแล้วเราขึ้นนี่ <laughs> กินแห้วแล้วละ เอา ทึ่งปลาทึ่งบักหอยแล้วครับพี่น้องขึ้นนี่
หลังหนึ่งที่สลันเลย
ตัวงามพร้อมเอา จัดสรร อุ้ยพี่ได้บ่ละ ให้หน่อยกันได้ถือเข้าไปนี่ ไปลุยต่อครับพี่น้อง
นั่นละหมด
ฮะ
สอน
โอ้ <laughs> ข้าได้ข้าได้เบิ่งมีตัวอีกแล้วครับพี่น้อง นี่โอ้ยตัวบ่ตัวบ่มันไอ้บันได
เอานี่สอนสอน
เอาซ่อนเอาบ่
มันสิรุด
เอาเอา เพื่อความชัวร์โอ้ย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 เพื่อความชัวร์ อ่า
ฮะสิพูดต่อไป
มาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ แต้มสองเป็นไอช่อน เบ้
โอ้คือกินเลือกแถวบักชอน
ย
ปะทุ
ปานนั้นยังย่านหลุดอยู่ที่
นี่ขอเลือกกัน
บื้อคืนบักเลิกหนึ่ง
เห็นปะอ่ะ
ใส่งามๆอยู่ ชวบ ไปลุยต่อครับพี่น้อง มาเรื่อยๆอยู่เด้อ หลังนี่ยาติงยุบๆครับพี่น้อง มันแม่นบอกโอ้ยขั้นโกงของน้องขั้นโกงของน้อง ไอ้นนท์ไอ้นนท์ พี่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 หลังพี่หลังพี่ โกงของน้องเลยพี่
เอาเอาเอาแนวซ่อนซ่อนซ่อนไว้นะ
ฮะ
เอาแนวซ่อนซ่อนไว้นะ
โอ้เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ฮะ แนวซ่อนไว้บ่เอาเอาซ่อนเนี่ยเอาซ่อนเนี่ยซ่อนเนี่ย
ไหนล่ะ
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้างในนั่น เห็นบ่มันสิรุดเด้มันสิรุดเด้ ซ่อนในบ่เราตกน้ำเด้เออได้แล้ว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 ได้บ่
ไหนคันเบ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ยังบ่ได้เห็นตัวครับพี่น้องเห็นมันคันเบ็ดโกงก็เลยลุ่นไปก่อนดูเห็นตัวแล้ว
นี่
อุ้ยเบ็ดสิหักเบ็ดสิหักกินไว้ก่อน เอาจับไว้จับไว้จับไว้ เอ้ย เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา
หักอันนี้ไหม
โอ้ตัวซ้ำเก่าครับพี่น้อง เอาเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
คือว่าแม่นสิสิตัวตัวใหญ่
ว่ามันสิตัวใหญ่ตัวตี ใช่ล่ะ
นี่ละ เอารุ่นนี้กันว่า
เอ อ
คนในแก้วอีกแล้ว
รุ่นนี้ล่ะกำลังงามๆเห็นขั้นกงของน้องว่ามันสิบักว่ามันสิบักโลเนาะ อืม
เอาเอา
ฮะ
น่ะจะไปใส่บัดอ่ะ
บื้อ
ลื่นมือ
อืม
ฮะ
เอา พอยังใส่ไปใส่คือบ่เห็น
บ่ อยู่แถวนั้นละ
จะอยู่แถวหันละ
ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง พ่อใหญ่ห้องหาเบ็ดแล้วเบ็ดเสียมั้งซั่น เบ็ดเสียคือลงหม่องก็บ่จัก เห็นจักตัวยังนี่ไง ฮะ พ่อใหญ่หมานตัวหนึงแล้วมั้งซั่นครับพี่น้อง โอ้ได้ไอช่อนตัวหนึงกับอีหยังน่ะ ปลาไหล เบ้ย แกงอ่อมปลาไหล สุดยอด ไป
ได้บ่
ตายไปตัวนั้น
ได้สิเสียไหมนะ
เดี๋ยวให้พ่อใหญ่นำตามมาเสียบดอก ผมมีหน้าที่ยามอย่างเดียวครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งน้ำรถเอ้านั่นนั่นนั่น มีตัวแล้วครับพี่น้องมีตัวแล้ว อืมปลาตองครับพี่น้อง ได้บ่ละโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยปลาตองปลาตอง โอ้ยหลุดพอดีโอ้ย หลุดอยู่ฟัง <laughs> จับเจียจับเจีย เดี๋ยวเอาไป เก็บไว้นะพ่อใหญ่ก่อนอี ปลาตอง ห่วย น้ำขาดวังเบิดแล้วครับพี่น้องเบิ่งแน่พี่ <laughs> แถวผีแทบจะบ่เหลือแล้ว พูดนะอู้กบตัวนี้แล้วครับพี่น้อง กบหลายคือเรืออยู่ฟังห่วยเอาไง อ้าว สามแต้มเลยเด้อฟังพ่อใหญ่ก็ได้
ถ้าโดนได้ตัวแล้ว
ได้สามตัวคือกัน ไป ลุยต่อครับพี่น้อง ได้ยินเสียงพานนนเอื่นอีกแล้วครับพี่น้องน่าจะมีตัว ฮะ ปลาเสียมมือสั่นครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไป
เออยังมาเรื่อยๆอยู่เด้อ
มันนั้นหมด
เสียละ
นั่นปลาปลาเสียม้
โอ ปลาเสียมตัวงามๆปลาเนื้ออ่อนนี่
อันนี้ก่อน
ภาคกลางเพิ่นว่าวะแต่แถวบ้านผมเอิ้นปลาเสียม
อย่าหลุด
อู้บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว บ่ทันแล้วเออไวตัว
เดี๋ยวไปไหนกัน
เมื่อกี้นี่เอาปลาตองขึ้นลุดพอดีลุดอยู่ฟังพอดี
ว้า
เกือบเกือบพอได้กิน เออใหญ่เราก็หมานอยู่เด้อ เออได้บักหอยปัง สี่หาหน่อยเป็นตัวนี้เออ
เดินไปก็ซ้อนไปก็
พอดี พอดีก่อย
อยู่หันสองตัว
ฮะ
แต่ว่ามันอยากอยากสิรู้เลือกหน่อยก็ตักไปถึงดอกมันนั่น
หอยปัง หอยปังหอยปังเอิ้นเป็นตัวเห็นไปยังไง <laughs> ไป ลุยเลยครับพี่น้อง
มองมองตำรวจเขาจะไปไป เขาใส่ไปไฟไปเลย
เลาะไปเรื่อยๆเลาะโอ้ น้ำนิด แห้งไปเรื่อยครับพี่น้อง แห้งมาแห้งแห้งไปเรื่อยน้ำเบิ้งพุ่น ฟังห่วยอยู่เทิงพุ่นครับพี่น้อง นี่อันนี้ก้นห่วยแล้วครับพี่น้อง ตรงนี้คือเป็นห้องห่วยเลย
มาโค้งกลางไหล
มันบานผมว่าเป็นบักหอยปัง กำลังสิลงเปียวพ่อแม่น โอ้ หลังนี้ก็ยังไม่ได้หลอน ยังนิ่งคือเก่า บ่หลอนหอยปังกับบ่พอที่แย่งหาเนี่ยว่ามันหยังได้ครับพี่น้องแย่งหาบักหอยปัง ของแซ่บบ่ได้กินโดนแล้วหอยปังก็ได้ ยัง ไป แม่นบ่นี่โอ้มาพอบหอยปังบ่ดีครับพี่น้อง ขึ้นยากยาก โอ้ยลงซะเนาะลงซะเนาะ นี่หอยปัง โอ้ มาได้บ่ทางพุ่น เอานี่เก็บหอยปังให้ได้เด้อ เดี๋ยวทิมไปเด้อ
เนี่ยโยนเลย
เอา ตืมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ยังบ่ไง มิดซีดี บ่เห็นปลากระไต่บักหอยปังอุ้ยไต่บักหอยปังมื้อนั้นนะครับพี่น้องนี่ นี่นี่นี่โอ้ยเกือบบ่ทันเกือบบ่ทัน แม่นอีกบ่นี่ แม่นอีกบ่นี่ มันแม่นอยู่นี่
เมียน
โอ้ยบ่แม่น บ่แม่น หน่อยเดียว
หมูหาอยู่ตรงนี้
โอ้คักแน่อยู่เอ้า
มันใช่
ตอนนี้เวลาประมาณ น่าสิทุ่มกว่าๆแล้วครับพี่น้องทุ่มกว่าๆสองทุ่มแล้วนะอากาศเบิ่งร้อนขึ้นเรื่อยเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วครับพี่น้อง ตกละตกเด้อฝนก็ได้ขึ้นนี่ ตอนนี้เรือเบ็ดอยู่ แค่ตรงที่แม่บ้านผมใส่ สี่หาหลังนี่แหละครับพี่น้อง เลย หุย หุยเจ้าของ พุ่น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 หลังพุ่นหลังพุ่น มีตัวด้วยนั่น เห็นตาแดงจึ้งครึ่งอยู่นั่นแม่นบ่ แม่นบ่นานโยมโยมโยมแล้ว <laughs> โอ้แม่บ้านผมมันใส่พี่น้องนี่หมานเพิ่นอยู่อุ้ยสองตัวเลยเจ้าของพุ่นหน้าตัวนึง ติดติดเลี้ยงหลังเลยครับพี่น้องเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา ตักเอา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 มันสิรุดมันสิรุด โอ้หมานเพิ่นอีหลีเว้ยครับพี่น้องพี่ นี่ นี่อื้อหือ เอา โอ้ เออ หมานอีหลีหมานอีหลีอุ้ยพูดพูดตัวนึงอีหลีอุ้ยมุมบ่ธรรมดาครับพี่น้องอุ้ยตัวนี้ยวบยวบเลย คุณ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  มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วเร็วเร็วเอาแนวตักมาพี่ก่อนเร็ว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 มันยวบแห้งมันยวบแห้งเร็ว อย่ามันหลุดอย่ามันหลุดอย่ามันหลุดเร็วเร็วเร็วเฝ้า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  เร็ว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  มันไปแล้วบ่ โอ้ยังยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เร็ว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  โอ้ย มาหมานส่งที่ไทยครับพี่น้องเอามาเร็วเร็วเร็ว เอ้ย พี่คุณเมียพี่อุ้ยมันยังเลยนี่เอามาจับเบ็ดไปแน่มาจับเบ็ดไปแน่ มาจับเบ็ดไปแน่ โอ้โอ้โอ้ใช่ละใช่ละใช่ละ
เว้ย
โอ้โอ้
ขึ้นไปอีก
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วเอ้ยเฮ้ย โอ้ย สมัครน้ำลายเอาเอาไปไปไปยัง
ปลาดุกตัวเริ่มเลย
ไปยังเอาขึ้นไปเบื้องเทิง เอา ขึ้นไปเบื้องเทิงก่อน โอ้ย สามหลังซ้อนเลยครับพี่น้องตรงนี้ ฝีมือแม่บ้านผม บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา หลังนั้นเด้หลังนี้บ่ถึกบ่โอ้ยหลังนี้บ่มีโตครับพี่น้อง โอ้ บ่ร้อนพร้อม โอ้ย บักหยังล่ะนี่ ไอ้ดุกอุ้ยบูไอ้ดุกใหญ่ ใส่เบิ่งแน่
เท่าแขนเลย
อืมใส่ละซุมมันทิมเรา
นี่ไง ก็ฝ่าไปเนาะ
โอ้
พันกันอุยุอัญญะ
โอ้เพิ่นหวาน ฝีมือเพิ่นเลยเหรอครับพี่น้องนี่
โอ้ย
อืม อืม สู้ได้เพราะว่าเอาขึ้นมาฟังแล้วปลาดุกปลาดุกนาครับพี่น้องบู๊ยตัวงามครับพี่ ว่ามันสิ เจ็ดแปดขีดพุ่นแล้วครับพี่น้องปลาดุกตัวนี้ บ่ได้บ่ล่ะ
ได้
โอ้
เดี๋ยวมันหล่น
ย ผลงานเพิ่นเป็นธรรมดาเดี๋ยวว่าละเหี่ยงมันดิแต่ว่าเหี่ยงมันดิ
ไปเลยไปเลย
อึ๊บเฮ้ย ไปครับพี่น้องวันนี้ไปหาเห็ดหยังกินแล้วก่อนเนาะเหงื่อแตกเหงื่อแตนห่อนหลาย แต่บอกหอยปังอยู่สี่หาหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วย ได้ไรไง
ได้ได้
แล้วนี่บ่เดี๋ยวหอยปังวะ
ได้ลูกหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวหอยปังหน่วยหนึ่งเลยผลงานว่าไงครับพี่น้อง ปลาตองเอาซ้ำซ้ำเห็นกันนะตัวนี้ <laughs> มูมีผลงานเพิ่มเลย หนึ่งสองสามไอ้นนท์ก้อยบอกหอยกินนอนนี่ ฮะได้มาอีกแล้วบ่บู
พี่สามตัว
ได้ น่าจะสิบกว่าหน่วยอยู่ครับพี่น้องหอยปังเอ้า ก้อยบอกหอยปังแซ่บๆกับ ปิ้งปลา ปิ้งปลาเหยียบเกียร์ดีๆเนาะ <laughs> มาเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันก่อนครับพี่น้องจะเข้า ตอนนี้ เชฟนนท์ผมกำลังสี ก่อยหอยปังนะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือพิธีพิถันแท้ๆ พี่เด้อหอยปัง <laughs> งมไปงมมากกัน ได้ก่อยหนึ่งคือกันแล้วเว้ย บักหอยปังนี่คือกินได้เบิดแล้วครับพี่น้องเทิงหัวเทิงก้นบ่มีหม่องทิ่มเนาะทิ่มแต่เปียกเนาะ อืมเปล่าลง เด้อ เตรียมบักนาวมาแค่ หน่วยเดียวครับพี่น้องก็เลยว่าเสียบักม่วงนี่ล่ะใส่น้ำ เอาซ้ำนั่นบ่พริกใส่ซ้ำนั่นบ่
เอาใส่อีกว่ากัน
โอ้ยแล้วแต่เจ้าเด้แล้วแต่เชฟเด้
เดี๋ยว เดี๋ยวยันสิว่าพอพอนี้ติงแล้วสิให้
อืม โอ้ยมันสิเผ็ด <laughs>
พอนี้ติงแล้วสิให้มันเนี่ย ยันพอ
แล้วแต่เชฟว่า
มันจะไปจริงโอ้
พอดีหรือไม่พอดี
บักเน่าเดี๋ยวบักม่วงจะฝากใส่เด้อบักเน่ามันเป็นน้ำดีอยู่
อู้ ซิมบัก
มันสิเปรี้ยวกัน
ซิมบักนาวมังกรมันวะ
เนี่ย
อืมข้าวคั่วเต้าลง
เปรี้ยวกัน
มันเป็นยังไงไต นี่แมงแมงแมง
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
ใช่มันจะตายครับเนาะ ก่อยมันใส่กันเลยล่ะ เจอกูพอ
กบห้อง ฝนยังไม่ได้ตกอยู่กบห้องนะ อืม อืมมองมองสมดี
หอมด้วยกัน โอ้
ถ้าว่าฝนสิตกก็บ่ตกครับพี่น้อง
มาเตะกบตอนนึง
มีแต่มีแต่เอาอืม ฮ้อนเอาอยู่นี่ละ เอาจักหน่อยดิ
อีกหน่อยกัน
นี่ ยั่วบาดนี่บื้ย แนวแซ่บ อืม บ่แซ่บให้ไปหาหมออืม โอ้หอมกว่า
หอมหัวครับ
ห่วยห่วย
แต่กินข้าวคั่วห่วย
อืม คือจังเป็นสีแต่ บ่เผ็ดเลยติ
แม่น
ขอชิมมึงจะทำเนี่ย
เดี๋ยวมันเข่าวะล่ะ
นี่บ่ได้เข้าอ่ะ
เดี๋ยว
<laughs> ขัดใจเชฟแล้ว
เบิ่งก่อน เอาจัดการ
มา
ลองมึง มันต้องใส่ถุงขันมันค่อยเข้ากันดี มือขัน ขาดยังบอกเลย
อืม ว่ามันคักอยู่นั่นล่ะ สุดยอดว่าถือว่าเผ็ดเผ็ดเด้อ
บอก
อืม
อืม
บักพริก
จังเขาตามตามตามว่าหมักปีพ่อบ่ไม่บ่
อืม เอาบักนาวอีกเนี่ย
ญาติว่าพ่อพ่อก็ใส่รถแล้วก็
บักนาวบักนาว
ต่วยรถแล้วไป
จวด
เดี๋ยว
บักนาวล้างเผ็ดเอาเล็กน้อยนี่กินน้ำบ่ได้อยู่
บ่บ่เด็กน้อยหนีปลาอยู่
อืมเล็กน้อยมีปลาอยู่เหมือนกันบ่ยากเอาจัดลงไป พอดีแซ่บๆ
พ่อแล้วมันบ่หมกน้าใส่เราลื้อลื้อ
คิดว่า
ลื้อหรือขาดอันไหนก็บอกเลย
เอา เอาบักม่วงอีกหน่อยเนี่ยอืม
ใส่เลย
นี่ กินดิบเลยบ่นี่
แล้วแต่ดิบดิบก็ได้สุกก็ได้
กินดิบเลยแล้วเล็กน้อยบ่กินน้ำดอกเนาะ
กินดิบก็ได้
สุกบ่แซ่บแม่นบ่ พี่เด้อครับพี่น้อง
หอยปังสมาก้อยๆดิบเหรอวะ
ปิ้งปลา อู้บ่แม่นใหม่แล้ววะเนี่ย
เอาบ่
ปิ้ง
สุกบ่
เอาอีกจักหน่อยก็ได้ มือปิ้งปลาเสียมแล้วก็ปลากดครับพี่น้อง
เด็ดขาก้อนเลยด้วยมั้ง
อืมหอมห่วยๆ ในบ่ละไม้ฮวนเด้ออู้อู้เอาปานนั้นละเอ้ยเกี่ยวลง เกี่ยวลงพี่อู้
อืมกิน
ไงเราหิวข้าวเต็มที่แล้วพี่ปื้อพี่ครับพี่น้อง
มา ลุย
อู
มาเลย้
ยถึงบัก ก้อยบักหอยเอาจัดไงจัดไง
เออ
จัดเลยจัดเลยพี่
อืมเอา
อืมหอมห่วยๆอืม มันบ่แซ่บให้ไปโรงพยาบาลเป็นไงไง สุดยอด
มาลุยกันละบัด
เอาเชฟเพิ่นกันนะบื้อ
อ้าว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆเด้อบัดนี้ปื้ยไม่ยังแกงเห็ดพร้อม
นั่น
อืมถึงแกงเห็ดเพียบ่หมานว่าซั่นครับพี่น้องเตรียมแกงเห็ดมาพร้อม ยังบ่หมานจังได๋มาปานนี้ใหญ่เรารับประกันเนาะใหญ่ อืม เอาลุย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  กอดบักหอยปังก้อนดอกนี่บ่ได้กินโดนแล้วพี่กับพี่น้อง
เอาเลย
อุ้ย
ขายแพงกว่าปลาดุกปลาคอผมเลย
อืม
ปลาสมัน
อืม
ปลาอ่อน
เหมือน
อืมชิมน้ำกันนะ
เราเลย
อืมอร่อย
อืม มันก็มองจับ
อย่างกรุบเลยอ่ะ
อืม ต้องมือปลาไปเอา
อร่อยพริกขั่วปู
เอาเลย แม่น พริกจี้เด้
อืม ปลาแซ่บดีว่ะ
ปลามีมีของใครได้ไหม
อืม
อุ้ยขอ
เอาไหม
กินไส้กิน
กินกินไส้กับบ่กินต่อไผ่บ่อยาก
อุ้ยอันนี้ก็มีไข่
ร้านข้าวบ่กินเด้
โอ้
โอ้
กินเขาแรงแบบนี้ร้อน
ที่ขอขอ
อุ้ยอวดเฉยๆไม่ได้ให้กินด้วย
ขอจะคำเนี้ย อืม
พอจะคำเนี่ย
ขอหยาดเนี้ย
อื
พอจะคำเนี่ยว
อืม
ม
อืมสั่งอยากกินดินไส้เนาะ
อืม
หมดบ่คิด
นี่ครับพี่น้อง
อยากกินกินไส้บ่
ปลา
ไข่มันเนี่ย
ปิ้งน้อยโพดเด้อ เอา เอาพี่เด้อข้าง
แย่งกันนี่แหละมันจะได้แซ่บ
อืม
โลก
แซ่บๆปุระปุระโต
ไปแล้วคน
กินดิบเลยป่ะ
มันกรุบอ่ะ
บอกให้ปังมันมันบ่มันบ่หยาบได้ไหม มันปังกรอบเลย
อ๋อวันนั้นที่มันไม่แซ่บเพราะว่าเราทำสุกไง
อืม ดูมันบ่ค่อยแซ่บลงครับผม
อืม อืม มันต้องแค่ลวกผ่านๆเฉยๆมั้ง
มันต้องกินได้ผิด
ได้ไหมเอาลงมาเสด็จเสด็จอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ได้ ได้
อืม
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
อืมเพราะว่าทำสุกก็มันไม่อร่อย
แต่กินหยาบล่ะ
อืมหยาบไง
กินข้าวอิ่มกันแล้วพานนท์ก็พ่อใหญ่ไปเลาะเบ็ดกันอีกจักรอบเหมือนกันครับพี่น้องไปเสียบเงียไว้ส่วนผมก็ไม่บ้านกะ ว่าสินอนกันเลยแหล้วครับพี่น้อง มื้อเช้าพุ่นน่ะจังรุ่นกันใหม่ฝนก็เบิ่งอาการแล้วคือสิบ่ตกดอกครับพี่น้องผมก็เลยกางเต็นท์อยู่นี่เลยนี่ อยู่หน้าเถียงส่วนพานนท์กับพ่อใหญ่ก็สินอนเทิงเถียงพุ่นล่ะครับพี่น้อง ไป มื้อเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้องจังตามรุ่นน้ำกันอีกเที่ยนึงไป น้ำบ่อาบเลยเห็นบ่ เออ นอนได้บ่ล่ะน้ำบ่อาบ เบิ่งตัวเนาะที่ ชั่วโมงนี้ นอนก่อนจังว่ากัน ตอนนี้เวลาหกโมงเช้าครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเช้านี้เนี่ยเฮ้ย ฟ้าครึ้มมากคือจังฝนสิตกนี่ล่ะ ครึ้มมาซื่อๆดอกว่าเมื่อคืนนี่ก็บ่ตกดอก ไปเดี๋ยวไปกู้เบ็ดรอบเช้านำกันครับพี่น้องว่าสิหมานคือรอบกลางคืนบ่ จังไหนมีตัวบ่
ไม่มีเมียรอด ทำไมคือบอกฝนแท้วัน เมียหัวบ่ใครหลอนเลย มันคือผิด
บ่เหลือคือกันละติ
บ่เหลือคือกัน
บักหอยปังนี่คือสิลอยแต่กลางคืนล่ะครับพี่น้อง กลางเว้นนี่คือสิบ่ลอยดอกคือ
เรื่องอีก
เดี๋ยวไปแล้วบ่เห็น เฮ้ยร้อน บ่ร้อนจั่งใดนี่ ร้อนบ่มีตัว รอบเช้านี่คือจั่ง ซื่อดื้อซื่อดื้ออยู่แท้น้อ อืม เพิ่นเสียบลงคักเสียบลงแหน่ เพิ่นย้านปลาใหญ่ดึง เฮ้ เฮ้ หลังพุ่นครับพี่น้องหลังพุ่น อีหยังนั่นคือจัง หอยปลายเบ็ดจังสั่นปู๊ยมันฝันเบ็ดจน โอ้ยฝันเบ็ดจน
ไปไปกันเลย
เออปะตองปะตองโอ้ย ฟันเบ็ดจน <laughs> พันหลุมอุ้ม โอ้
ปลาอะไรอ่ะ
ปะตอง
ปะตอง
นี่ ตัวแรกแหกมันไปลุยต่อครับพี่น้อง
ตองตองตองไม่ใช่ตอง
เด็กยินเสียงพ่อใหญ่เอิ้น น่าสิถือปลาแล้วครับพี่น้อง ถือปลาพ่อใหญ่ โอ้ปลาหยัง
ปลากด
ปลากดปลากดครับพี่น้องปลากดเอายังมาอยู่เด้อเช้านี่ก็ได้ อี ปลากดใส่สวยๆเอาไปใส่ล่ะ คือบ่ปลดปลาให้เนี่ย มันหมาน ไป โอ้
คุณจะลื่นลงไปไหมอ่ะ
มีตัวบ่โอ้โกงหงนงเลย
โอ้ยคนจะลงแล้วจับก็
โอ้ เจอของใหญ่แล้วครับพี่น้องเศร้านี่
จับนะเด้ จับต้นไม้
ยังเหรอโอ้ปลาดุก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 โอ้
ว้า
ย
ว
ห้องกัน
บัก
อืม
บักอุกอุย เฮ้ยเฮ้ยตกตก
คุณคุณคุณเหรอฮะ
กวน เกินไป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 
แจ้งคุณแล้ว คุณยอกแจ้งแจ้งคุณแล้ว
ถึงหกถึงเงือด เบิดเลยว่าเบ็ดตรงนี้
เมียนนี่สองสองหลังครับนี่แหละ
เออไป เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งเทิงครับพี่น้อง ตัวว่ามันสิตัวซ้ำมือคืนนี่แหละที่ได้เนาะ
นี่ผมแจ้งสิ
เฮ้ย
โอ้จิ้มนิดเลย
ใส่เบ็ดก็กินยากกินซ่าอยู่เด้อที คักแน่อยู่ โอ้ยอยาได้ยาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าระดับพันเนาะ มือเปล่า คือพี่เบ้ย ให้ยังพูดนี่คือเหงาแตกเหงาแตกเนี่ยแท้
ร้อน
<laughs>
ใช่ละมองเป็นกินโอ้นี่
โอ้เพิ่งเห็นตัวเดียวนั่นบ่
อืม
โอ้ ใหญ่แล้วฟัดไปสองตัวแล้วเด้
ปลายัง
ปลา
แล้ว
ปลาไอ้ปลากดกับปลาตอง
ระวังนี้ด้วยไหมเด้อ ระวังเยี่ยง
ปลา ไป
ระวังเหนียงเลย
ลุยต่อครับพี่น้อง เอ้ยหลังใดคือเก่าคือเก่า รอบเช้านี่สิไล่ก็รอบมันขึ้นเด้อ เบิดแล้วครับพี่น้องเบ็ดก็ได้ <laughs> เห็นปลาอยู่สองสามตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเช้านี้ ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันอยู่เที่ยงหมดแล้วครับพี่น้อง เบิดเลยมันว่าไงเบ็ดนี่บ่เบ็ดร้อยหลังแม่นบ่ถึงร้อยหลังบ่นี่
อ้าวนี่
ว่ามันสิห้าสิบหลังซ้ำนั่นล่ะซ้ำนี่ เฮ้ยมีเพิ่มบ่อู้ ได้ปลาคอหน่อยเพิ่มมาตัวเดียวครับพี่น้อง เออ
นี่ไงได้
รอบเช้า
ได้บิ๊กดุก
ได้บัก
บิ๊กบิ๊กดุก
ได้บักใหญ่ๆตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้องโอ้รอบเช้านี่ขี้ไล่ครับเด้อห้าตัว นี่รอบเมื่อคืนนี่
กับปิ้งกินอีกเด้อเพื่อน
เออซุ่มหนึ่งแช่น้ำแข็งไว้ครับพี่น้องมันตาย เออ พอแล้วพอแล้วง่ายครับพี่น้อง <laughs> สามคนสามคนว่ามันสิได้ปลาอยู่ประมาณ ประมาณสองโลแหละครับพี่น้องเอ้า พอ พอ
พอได้กับข้าว
พอเลยเออพอพอแล้วง่าย <laughs> ไปสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปด้วยครับผมไป พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง